ดูแลทุเรียนในรอบหนึ่งเดือนทำอะไรบ้าง ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ก็มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับ เกี่ยวกับการดูแลทุเรียนนะครับ บางท่านก็บอกว่ามันยากนะครับ ดูแลเนี่ยเหมือนลูกน้อยคนหนึ่งเลยนะครับ บางท่านก็บอกโอ้มันเสียเวลานะครับ มันวุ่นวายนะครับ หลายๆอย่างนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับการดูแลต้นทุเรียนในแปลงผมในรอบหนึ่งเดือนนะ ซึ่งตัวผมเองนะครับ ผมไม่ได้ทำสวนทุเรียนอย่างเดียวนะครับ ผมได้ทำสวนยางนานะครับ คือตั้งใจว่าจะทำเป็นสวนป่า เป็นสวนเห็ดไว้ด้วยนะ อีกหนึ่งแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องแบ่งเวลากันดูแลนะครับ ระหว่างสวนทุเรียนกับสวนยางนานะครับ แต่นะครับสวนทุเรียนผมไม่ได้ปลูกเยอะนะ ผมปลูกอยู่ห้าสิบต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็เลยใช้เวลาในการดูแลอาจจะไม่มากนะ ซึ่งผมดูแลจัดการด้วยตัวคนเดียวนะครับ ไม่ได้จ้างแรงงานใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัดหญ้าทั้งแปลงผมก็ตัดคนเดียวนะครับ ใส่ปุ๋ยฉีดปุ๋ยฉีดยาทุกอย่างผมทำด้วยตัวคนเดียวหมดนะครับ ไม่ได้จ้างแรงงานเลยนะห้าสิบต้นนะครับ ผมคิดว่าพอเหมาะพอดีแล้วนะครับสำหรับการปลูกทุเรียนในแปลงผมนะ แต่บางท่านก็ปลูกเยอะกว่านั้นนะครับร้อยต้นสองร้อยต้นนะครับ มันก็เลยต้องใช้เวลาในการดูแลในการจัดการเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ บางท่านก็ต้องจ้างแรงงานเข้ามาช่วยด้วยนะครับ อย่างเช่นการตัดหญ้าการใส่ปุ๋ยนะครับ เนื่องจากว่าจำนวนต้นมันเยอะนะ แต่ในแปลงผมนะครับห้าสิบต้นนะครับ ดูแลคนเดียวได้สบายมากเลยนะครับ และผมก็ยังมีเวลาไปดูแลสวนยางนาผมอีกนะ ตอนนี้สวนยางนาผมก็อายุได้สามปีแล้วนะครับ ความสูงก็ท่วมหัวไปแล้วนะครับ ก็หวังว่านะครับในอนาคตปีหน้าอาจจะเกิดเห็ดนะครับ ซึ่งปีนี้มันก็มีเห็ดมาบ้างแล้วนะครับ แต่มันยังไม่เยอะมากนะ ทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของการดูแลต้นทุเรียนนะครับ ในรอบหนึ่งเดือนเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวท่านก็จะเห็นนะครับว่ามันไม่ได้ยากเลยนะครับ ไม่ได้วุ่นวายอะไรมากนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ที่ผมแนะนำให้ทุกท่านทำนะครับ เป็นประจำในทุกวันเลยนะครับ อันนี้เนี่ยท่านต้องทำในทุกวันเลยนะ ก็คือการสำรวจแปลงของท่านนะครับ อย่างช่วงเช้านะครับ ประมาณเจ็ดโมงนะครับ ผมจะเข้ามาถึงแปลงทุเรียนของผมนะครับ แล้วผมก็จะเดินสำรวจต้นทุเรียนของผมทุกต้นก่อนนะครับห้าสิบต้นก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ในการสำรวจต้นนะ ซึ่งเมื่อเช้านี้นะครับ ก็เจออีกหนึ่งปัญหาแล้วนะครับ ก็คือแมลงกัดเทะนะครับ แล้วก็ท่อน้ำเลี้ยงมันแตกนะครับ น้ำเยิ้มๆนะครับ ที่ลำต้นนะ อันนี้นะครับ เจอเมื่อเช้านี้เลยนะครับ แล้วก็ได้ทำการทายาป้องกันเชื้อราไปแล้วนะครับ ก็มันสำรวจแปลงนะครับ มันสำรวจอาการต้นทุเรียนของเรานะครับโรคนะครับเพลี้ยแมลงนะครับ ท่านต้องเดินสำรวจนะ แล้วก็วางแผนในการจัดการนะครับ อย่างเช่นเมื่อเช้านี้นะครับ ผมเจอแมลงกัดเทะแล้วท่อน้ำเลี้ยงมันแตกนะครับ ผมก็ผสมยานะครับ ซึ่งยาที่ผมใช้ก็จะเป็นเมทาเล็กซิลนะ เป็นยาป้องกันเชื้อราที่ผมเอาไว้ใช้ทาแผลอยู่แล้วนะครับ ก็ผสมเอาไปทาแผลไว้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะหายไปเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นการสำรวจแปลงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ซึ่งสิ่งที่สำคัญจริงๆเลยก็คือ อาการน้ำเยิ้มๆนะครับ ที่ลำต้นที่กิ่งนะครับ ท่านต้องเข้าไปดูนะครับ เพราะว่ามันอาจจะลุกลามนะครับ เชื้อรามันอาจจะเข้าซ้ำนะครับ หรือหนอนเจาะลำต้นมันอาจจะเจาะรอบต้นของท่านทำให้ต้นทุเรียนของท่านตายได้นะ เพราะฉะนั้นนะครับ การตัดแต่งทรงพุ่มให้มันโล่งให้มันโปร่งสบาย ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่สำคัญนะ อันนี้คือผมจะทำทุกเช้าในทุกวันนะครับ ไม่มีเว้นนะครับ ทุกวันเลยนะครับ ก็คือการเดินสำรวจแปลงนะครับ ยกเว้นวันที่ฝนตกหนักจริงๆอ่ะผมก็จะไม่เข้านะ แต่ถ้าฝนตกปล่อยๆ ผมก็จะใส่เสื้อกันฝนเดินสำรวจแปลงผมเหมือนกันนะครับ เพราะในแปลงผมเนี่ยมันมีทั้งโรคเพลี้ยแมลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ อันนี้คืออย่างแรกนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับ อันเนี้ยผมจะใส่ปุ๋ยทุก สิบห้า วันหรือทุกวันหวยออกนะครับ คือเอาจำง่ายๆนะครับ ก่อนที่จะไปลุ้นหวยนะครับ ช่วงเช้าเราก็มาใส่ปุ๋ยก่อนนะ ซึ่งการใส่ปุ๋ยนะครับ ผมก็ได้จัดทำเป็นตารางการใส่ปุ๋ยไว้แล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยตามช่วงใบนะครับ ก่อนจะถึงวันหวยออกนะครับ ผมจะเดินสำรวจแปลงของผมก่อนนะครับ ว่าต้นทุเรียนผมเนี่ยอยู่ในช่วงไหนนะครับ ช่วงใบแบบไหนก็เลือกใส่ปุ๋ยตามช่วงใบที่เรากำหนดไว้นั่นเองนะ ก็ สิบห้า วันครั้งนะครับ ใส่น้อยแต่บ่อยครั้งนะครับ ดูผลงานได้นะครับ และนะครับหลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ผมจะใช้ฮิวเมตนะครับ บวกกับไตรโคเดอร์มานะครับ ในการลดทับปุ๋ยทุกครั้งนะครับ ก็เพื่อนะครับกระตุ้นนะครับการแตกรากนะครับสำหรับตัวฮิวเมตนะ แล้วก็ไตรโคเดอร์มาคือช่วยป้องกันเชื้อรานั่นเองนะครับ อันนี้ผมจะทำเป็นประจำนะครับ ในทุกวันหวยออกเลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็น สิบห้า วันครั้งนะครับ แต่ปุ๋ยทางใบนะครับ โดยส่วนมากแล้วผมจะทิ้งช่วงนะครับ ไป สี่ถึงห้า วันนะครับ อย่างเช่น ผมใส่ปุ๋ยทางดินช่วงวันหวยออกงวดต้นเดือนคือวันที่หนึ่งนะ ประมาณวันที่สี่วันที่ห้านะครับ ผมจะเข้ามาฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ และถัดจากนั้นไปอีกสามวันนะครับ ผมก็จะฉีดพ่นยาเพลี้ยแมลงนะครับ ผมจะทำอยู่แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงต้นเดือนนะครับ ผมก็จะเข้ามาดูแลต้นทุเรียนผมก็คืออย่างมากก็คือแค่สามวันนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งช่วงไปเลยนะครับ จนไปถึงงวดกลางเดือนอีกนะครับ ก็อีกสามวันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การดูแลต้นทุเรียนผมในหนึ่งเดือนนะครับ ผมก็จะมาใส่ปุ๋ยสองครั้งนะครับ ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบสองครั้งนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นยาป้องกันเพลี้ยแมลงโรคเชื้อราสองครั้งนะครับ ก็เป็นหกครั้งหรือหกวันนั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นงานที่ค่อนข้างต้องใช้แรงนะครับ ก็แค่หกวันต่อเดือนเท่านั้นนะ ซึ่งก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรมากเลยนะครับ บางท่านก็บอกว่ามันเยอะวุ่นวายนะครับ ผมว่าเดือนละหกวันเนี่ยก็สบายๆนะสำหรับผมนะครับ ก็ยังมีเวลาไปทำสวนยางนาอีกหนึ่งสวนนะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ใกล้จะให้ผลผลิตแล้วเหมือนกันนะสวนยางนานะครับ ก็เดี๋ยวถ้าสวนยางนาผมให้ผลผลิตแล้วนะครับ ผมอาจจะทำสวนไผ่อีกสักสวนนะ คือในใจก็อยากได้สวนไผ่นะครับ เป็นไผ่ บงหวานไว้เก็บกินหน่ออีกสักสวนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การดูแลต้นทุเรียนนะครับ มันไม่ได้เรื่องยากวุ่นวายอะไรเลยนะครับ ถ้าเราปลูกในจำนวนที่เราดูแลด้วยตัวคนเดียวได้นะครับ โอเคนะครับ บางท่านอาจจะปลูกเยอะร้อยต้นสองร้อยต้น ท่านอาจจะต้องใช้แรงงานนะ แต่ในแปลงผมผมปลูกแค่นี้ก็พอแล้วนะครับจำนวนห้าสิบต้นนะครับ ดูแลคนเดียวได้พอดีนะครับ และก็จะแถมอีกนะครับ ทุกสามเดือนนะครับ ผมจะทำการวัดค่า พี เอช ดินและปรับค่า พี เอช ดินนะ ผมก็แนะนำไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือใช้โดโลไมต์หรือยิปซัมนั่นเองนะ ก็เป็นการปรับค่า พี เอช ดินไปด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการเติมธาตุรองไปด้วยเลยนะครับ ทุกสามเดือนนะครับ เดือนสาม เดือนหก เดือนเก้า เดือนสิบสองนะครับ เหมาะสมกันอยู่แล้วนะครับ เหมาะสมเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ ต้นทุเรียนของผมก็จะลดอาการขาดธาตุอาหารลงได้เยอะนะครับ การแตกใบทำได้ดีขยายใบได้ดีข้อปล้องยาวนะครับ และก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการคลุมดินด้วยฟางข้าวและการเติมปุ๋ยคอกหมักนะครับ อันนี้ผมจะทำปีละสองครั้งนะครับ ก็คือช่วงเดือนสิบเอ็ดนะครับ หลังจากเกี่ยวข้าวนะ ผมก็จะขนฟางข้าวจากในนานะครับ มาคลุมดินนะครับ แล้วก็เติมปุ๋ยคอกหมักไปเลยนะครับ ครั้งแรกก็จะเป็นเดือนสิบเอ็ดหลังเกี่ยวข้าวนะครับ ครั้งที่สองนะครับ ก็จะเป็นเดือนสามเดือนสี่ช่วงประมาณนั้นนะครับ ก่อนเข้าฤดูแล้งนะ ผมจะคลุมดินนะครับ ในช่วงฤดูหนาวกับฤดูแล้งนะ สองฤดูนะครับ ในแปลงผมนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ผมมันเป็นพื้นที่ร้อนแห้งนะครับ บริเวณใกล้เคียงมันไม่มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับ ความชื้นอากาศมันต่ำมากๆนะครับ ปีที่ผ่านมานะครับ ช่วงหน้าแล้งความชื้นอากาศค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ถ้าตอนเที่ยงนะครับ มันจะเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการดูดกินอาหารของต้นทุเรียนการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนมันจะทำได้ไม่ดีนะครับ การคลุมดินนะครับ ก็จะช่วยทำให้ระบบรากของเราเนี่ยดูดกินอาหารได้ดีกว่าไม่คลุมนะครับ อันนี้ผมทดลองมาแล้วนะ มันทำให้ต้นทุเรียนของผมเนี่ยรอดพ้นช่วงหนาวจัดนะครับ ไม่มีอาการนอกหนาวนะครับ แล้วก็ช่วงแล้งจัดๆนะครับ ไม่มีอาการขาดน้ำนะครับทำให้ต้นทุเรียนผมก็เจริญเติบโตขึ้นมาได้ตามลำดับนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การปลูกทุเรียนก็ไม่ได้ดูแลยากเลยนะครับ แต่เราต้องปลูกให้มันพอเหมาะนะครับ พอกับแรงของเรานั่นเองนะ เราก็ต้องดูนะครับว่ากี่ต้นนะครับที่เหมาะสมนะครับ บางท่านอาจจะปลูกเยอะนะครับ ถ้าท่านต้องการลดต้นทุนในการจ้างแรงงาน ท่านก็ลดจำนวนลงนะ ขุดทิ้งเสียบ้างก็ได้นะครับ หรือปล่อยให้มันตายไปบ้างก็ได้นะครับ อย่างของผมเนี่ยห้าสิบต้นเนี่ยผมว่าพอเหมาะพอดีแล้วนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ